สวัสดีค่ะ วันนี้กินก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่อีก กลางวัน อาหารกลางวันค่ะ มีสองอย่างเนาะค่ะ มีก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ อันนี้เป็นซุปมะเขือ อาหารอีสานบ้านเฮา กินกับข้าวกล้อง ใส่จานเดียวกันเลย มีผักพร้อม มื้อนี้มีก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่กับไอ้ซุปมะเขือนี่แหละค่ะ ผลไม้มะละกอสุก กินนำกันค่ะ อาหารมื้อเที่ยง สองอย่างนี่ก็สิกินเบิดบ่ดอกค่ะ เพราะว่ากินซุปมะเขือมันต้องกินกับข้าวเนาะค่ะ คันบ่กินกับข้าวย้านแสบท้อง ก็เลยต้องกินข้าวไปนำ แต่ว่ากินข้าวกล้อง กินข้าวกล้องนิดนึงค่ะ แซ่บๆ นำกันค่ะ มาเด้อ สุผู้สุคน พี่ๆ น้องๆ ชาวยูทูบ บ่อยากเฮ็ดคลิปยาวหรอกค่ะ เฮ็ดคลิปสั้นๆ แล้วก็บ่รีวิว การทำคลิปลงก็สิมีทั้งเฮ็ดกับข้าวแหน่ กินข้าวแหน่เนาะค่ะ เพราะว่าบ่ฮู้สิเอาหยังมาลงก็สิส่ำนี้ล่ะเนาะค่ะ พอทักทายกันพี่ๆ น้องๆ อาหารการกิน มีหยังมาแชร์ มาลงให้พี่น้องกินในชีวิตประจำวัน แซ่บบ่แซ่บก็เบิ่งเอาก็แล้วกันนะคะ ผู้ใดมักก็เพิ่นก็สิไปเฮ็ดกินเนาะค่ะ บางคนเพิ่นเห็นกินเพิ่นก็สิว่าแซ่บอยู่ละตอนนี้เนาะค่ะ มื้อนี้จัดก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่เนาะค่ะ ใส่ปลาหมึกนำ ใส่ไก่นำ แซ่บเลยค่ะ ถ้าผัดกระทะอันนี้ธรรมดาเนี่ยมันสิแซ่บอยู่ เพราะมันสิหอมหอมกระทะ ถ้าผัดกระทะแบบกระทะเทฟลอนนี่มันสิบ่ค่อยหอม เพราะว่ามันบ่ติดกระทะเนาะค่ะ ก๋วยเตี๋ยว ผัดก๋วยเตี๋ยวหยังคือกันน่ะ ไข่เจียวคือกัน ซุปมะเขือมื้อนี้แซ่บ จริงๆ ว่าสิกินแต่ก๋วยเตี๋ยว ซุปมะเขือแซ่บก็เลยต้องจัดข้าวนำจักหน่อย บ่ได้กินข้าวหลายมื้อ มื้อนี้เลยอยากกินข้าว เห็นซีดๆ จั่งซี้เผ็ดเด้อค่ะ ซุปมะเขือ กินก๋วยเตี๋ยวแทบสิทุกมื้อค่ะ บ่ก๋วยเตี๋ยวผงกะหรี่ ก็กินก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ บ่กินคั่วไก่ก็ก๋วยเตี๋ยวผัดซีอิ๊ว ใส่ไข่หลายๆ มันแซ่บนะ ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ อยู่เมืองไทยเฮาอาหารอุดมสมบูรณ์เนาะค่ะ อยากกินหยังก็ได้กิน สงสารพี่น้องที่เพิ่นอยู่เมืองนอกช่วงโควิดนี่ ของทุกอย่างก็แพงเนาะค่ะ หากินยาก กินเผื่อเด้อค่ะ สุผู้สุคน แซ่บทั้งสองอย่าง ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ก็แซ่บ ซุปมะเขือก็แซ่บ หน้านี่บานออก หน้าบ่เท่าใดดอก สะโพกติ เป็นคนสะโพกใหญ่ หาเสื้อผ้าใส่ก็ยาก พยายามว่าสิบ่เฮ็ดคลิปกิน มันก็อดบ่ได้เนาะค่ะ จบคลิปแค่นี้ล่ะค่ะ บ่อยากเฮ็ดคลิปยาว มาทักทายพี่ๆ น้องๆ ซื่อๆ ดอกค่ะ ได้อาหารมื้อเที่ยง มื้อกลางวัน ขอบพระคุณหลายๆ สวัสดีค่ะ